วันที่ 6 แล้วนะคะ วันนี้นะคะเราจะมาดูเกี่ยวกับการทำใบ Certificate ค่ะ หรือใบประกาศนียบัตรนั่นเองนะคะ หลาย ๆ ท่านบอกว่าจัดฝึกอบรมนะคะ หรือว่าจัดงานสัมมนานะคะ อยากมีใบประกาศนียบัตรแบบน่ารักน่ารักบ้างนะคะ หรือไม่อยากออกแบบประกาศนียบัตรเองนะคะ มันมีแบบสำเร็จรูปแล้วก็น่ารักน่ารักหรือเปล่านะคะ คลิปนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาสร้างใบประกาศนียบัตรกันค่ะ
เรามาที่โปรแกรม Canva เหมือนเดิมนะคะ คราวนี้นะเรามาทำใบประกาศนียบัตรนะคะ ให้ทุกท่านนะคะเลือกไปที่หัวข้อนะคะ print นะคะ print ตัวนี้นะคะ นี่คลิก print เลยปึ้ง พอได้หัวข้อ print แล้วนะคะ ลองเลื่อนดูมันจะมีคำว่า Certificate อยู่นะคะ เดี๋ยวเราจะมาทำใบประกาศนียบัตรกันนะคะ คลิก Certificate ได้เลยค่ะโอเค พอได้ Certificate มาเรียบร้อยแล้วนะคะ มันกำหนดไซส์กำหนดอะไรนะคะ แบบพอดีเด๊ะๆมาให้เราอยู่แล้วนะคะ คราวนี้นะคะ มันก็เป็นหน้าที่ของเราแล้วนะคะ ว่าเราจะเอาใบเซอร์นะคะ แบบไหนดีนะคะ ฝั่งตรงกลางนะคะ เหมือนเดิมเนาะ นี่ อันนี้นะ นี่ มันก็จะเป็นตัวอย่างนะคะ ใบเซอร์รูปแบบต่างๆนะคะ ให้เราเอามาปรับใช้กับงานของเราได้นะคะ เดี๋ยวอ้อมดูซิว่าอ้อมจะเอาใบเซอร์แบบไหนดีนะคะ จริงๆก็อยากได้แบบว่าน่ารักน่ารักนิดนึงนะคะ เดี๋ยวอ้อมเลื่อนดูนิดนึง ซึ่งใบ Certificate นะคะ มันก็มีหลายรูปแบบนะคะ ไม่ว่าจะเป็น Work Cert นะคะ Application Cert นะคะ High School Diploma นะคะ Employee นะคะ Academic School นะคะ ไม่ว่าจะเป็น Sport นะคะ หรือว่าจะเป็น พวก Achieve นะคะต่างๆเนาะ มันมีให้เลือกหลายแบบเลยนะคะ ซึ่งมันต่างกันยังไงรู้ไหมคะ ต่างกันที่ข้อความข้างในนั่นเองนะคะ สมมุติว่าอ้อมจะเลือกใบเซอร์ที่เป็น Course Certificate นะคะ ตัวนี้นะอ่ะเดี๋ยวอ้อมลองคลิกไปตรง Course Certificate นะคะ see all ได้เลยอ่ะ อ้อมจะทำใบประกาศที่สำหรับคนที่เรียนจบคอร์สของอ้อมเรียบร้อยแล้วนะคะ นี่มันก็จะมีให้อ้อมเลือกนะคะ หลายรูปแบบเลยนะคะ ก็จะเป็นเซอร์แบบแล้วแต่เราเลือกเลยจะเอาแบบเป็นทางการหรือจะแบบน่ารักน่ารักกิ๊บเก๋นิดนึงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็แล้วแต่นะคะอ่ะสมมุติเดี๋ยวอ้อมเลือกแบบ ทางการนิดนึงแล้วกันนะคะ อ้อมดูนิดนึงอ่ะสมมุติอ้อมเลือกใบนี้นะคะอ่ะอ้อมคลิกหนึ่งทีเห็นไหมคะ มันจะมีเซอร์นะคะ บอกว่าเซอร์เนี้ยให้กับใครนะคะเนี่ยตรงเนี้ยเราก็ใส่ชื่อนะคะ เราสามารถเปลี่ยนข้อความในนี้ได้หมดเลยนะคะ ใส่ชื่อตรงนี้นะคะ แล้วก็ใส่รายละเอียดนะคะ ที่เป็นเซอร์ของเราเองนะคะ แล้วก็อย่าลืมนะคะ เราสามารถนะคะใช้เมนูอัปโหลดนะคะ ตัวนี้นะคะนี่ เพื่ออัปโหลดตัวไฟล์ที่มันเป็นโลโก้นะคะ ของหน่วยงานเราของสถาบันเรานะคะ เข้ามาใส่ในตัวของ Certificate ตัวนี้ได้เลยด้วยนะคะ แล้วก็ทุกอย่างนะคะมันเป็น template มาให้อยู่แล้วเนาะเรามีหน้าที่แค่เปลี่ยนตัวอักษรเปลี่ยนตัวหนังสือเท่านั้นเองนะคะ สมมุติเอาไม่ชอบตัวนี้นะคะ เดี๋ยวเอามาคลิกอันนี้ใหม่นี่ไหมคะ มันก็จะมีรูปแบบมีลวดลายนะคะขึ้นมาให้เนาะอันนี้นะคะสามารถเอาไปปรับใช้ได้เลยนะคะสำหรับแต่ละท่านเนาะที่อยากจะทำใบเซอร์นะคะสมมุติว่าอันนี้เอาเป็นใบเซอร์เกี่ยวกับคอมพิวเตอร์เนาะน่ารักน่ารักหน่อยนะคะนี่ออมก็เลือกใบเซอร์อันนี้เลยน่ารักดีนะคะตรงนี้นะคะออมก็ใส่ name เนาะใส่ name กับนามสกุลนะคะนี่ตรงนี้ นะคะ ข้อความนะคะใช้ของเขาได้เลยนะคะหรือถ้าท่านไหนนะคะจะทำข้อความแบบภาษาไทยนะคะเนี่ย จะทำข้อความภาษาไทยนะคะสามารถก็เปลี่ยนได้เลยนะคะตรงไหนลายเซ็นตรงไหนไม่เอานะคะก็เปลี่ยนได้นะคะอันนี้แล้วแต่นะคะตามใจเราได้เลยนะคะ แล้วก็รูปแบบเซอร์นะคะค่อนข้างเยอะเลยนะคะมีหลากหลายรูปแบบเลยเนาะจะเอาแบบว่านี่อย่างเป็น work cert ก็ได้ตัวนี้นะคะนี่ เราก็ replace เลยนี่นะคะ เป็นเซอร์แบบอย่างนี้ก็ได้นะนี่ reward นะคะอันนี้ว่าก็ว่าน่ารักดีนะคะแบบนี้นะคะมันสามารถที่จะเปลี่ยนได้หมดเลยนะคะภาษาอังกฤษเป็นภาษาไทยได้หมดเลยนะคะหลังจากนั้นนะคะเรียบร้อยแล้วนะคะก็อย่าลืมนะคะดาวน์โหลดออกมานะให้มันเป็น PDF ก็ได้นะคะหรือว่าให้มันเป็น PNG ก็ได้นะคะแต่ถ้าจะชัดๆนะคะเป็น PDF ก็ได้แต่ในกรณีที่ถ้าเกิดว่าอยากจะเอาใบรูปแบบใบเซอร์ตัวนี้นะคะไปใช้งานนะคะมีหลายท่านเลยอยากจะเอาไปทำเองนะคะไม่อยากเข้ามาที่เว็บ Canva นะคะก็สามารถดาวน์โหลดนะคะออกมาเป็นตัวของ PPTX นะคะก็คือตัวของ PowerPoint นั่นเองนะคะนี่เดี๋ยวจะดาวน์โหลดมาเป็น PowerPoint ให้ดูนะคะ นี่ไงค่ะได้เรียบร้อยแล้วนะคะใบเซอร์เราก็ออกมาในรูปแบบของไฟล์ PowerPoint เรียบร้อยแล้วนะคะเราสามารถเก็บ save เก็บไว้ในเครื่องได้เลยนะคะจะแก้ไขจะเปลี่ยนชื่อเปลี่ยนอะไรนะคะก็สามารถทำได้เลยนะคะ Copy นะคะแล้วก็ Duplicate Slide มันออกมาได้นะคะเนี่ยเป็นสไลด์2 3 4 5นะคะมีกี่คนก็แล้วแต่นะคะอันนี้สามารถทำได้เลยนะคะซึ่งอ้อมคิดว่ามันสะดวกดีนะคะที่เราจะทำใบเซอร์นะคะซึ่งตัวนี้นะคะอ้อมคิดว่ามันสะดวกนะคะในการที่เราจะทำใบเซอร์นะคะออกมาในรูปแบบของเราเองนะคะแล้วก็ถ้าเกิดว่าไม่ชอบรูปตรงนี้นะคะอย่าลืมนะคะมันมีตัว element ตัวนี้นะคะเราสามารถนะคะดึงตัวไอคอนนะคะที่มันเกี่ยวข้องเนาะที่มันเกี่ยวข้องกับตัวใบเซอร์ของเราอะค่ะมาใส่แทนก็ได้นะคะแล้วก็ทำให้มันจางๆซะนะคะตัวของเนี่ยค่ะตัวของ transparent นะคะเนี่ยให้มันจางๆซะมันก็จะคล้ายๆกันแล้วนะคะเพราะฉะนั้นนะคะลองเอาตัวนี้ไปปรับใช้กับใบเซอร์ของทุกท่านดูนะคะต่อไปนี้ใบเซอร์เราอาจจะกิ๊บเก๋ขึ้นเนาะไม่ได้ดูแบบเป็นทางการจ๋านะคะแบบที่เราเคยเจอกันบ่อยๆเนาะลองเอาไปปรับใช้กันดูนะแล้วก็อย่าลืมใส่โลโก้นะคะของหน่วยงานของท่านเองเข้าไปนะคะเท่านี้เองเราก็จะได้ใบเซอร์แบบเก๋ๆแล้วนะคะลองไปปรับใช้กันดูได้นะคะ
เป็นไงคะ ได้ใบประกาศนียบัตรแบบน่ารักน่ารักนะคะ ออกแบบเองได้เรียบร้อยแล้วนะคะ อย่าลืมนำไปใช้กันนะคะ แล้วก็คลิปต่อไปนะคะ มาดูว่าอ้อมจะมาแนะนำเทคนิคอะไรดีๆ แล้วก็ง่ายๆอย่างนี้อีกค่ะ